มึงมีเยอะไปไหนเนี่ยฮะ แม่งไม่ไหวละ กูบายกูบาย อือหือ ดึงดิดึงดิเออดึงดิ เจอกันเว้ยไปแล้วเว้ยโอ๊ย โอ๊ยเดี๋ยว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  เฮ้ยกูจะลงกูจะลงไงปล่อยกูลงไปเถอะ โอ้ยนอ อืม ไหนเมื่อกี้ใช่ไหมมึงอ่ะที่ห้าวใส่กูอ่ะหืม หืม เฮ้ย ก็จะรอด แม่งเลย อะไรวะเนี่ย ที่นี่ โอ้โหฝ่ายเสา ประตูไม่ได้ต้องใช้เทนเซตอีก อืม มันช่างเอ๊ะ แต่ฮะ Radiant Purify เอาเป็นว่า ขอบอนไฟครับ กูจะตายแล้วเนี่ยเฮ้ย โอ้ชิบหายละแม่งไม่มีน้ำใจเลย อะไรอะที่ไหนวะเนี่ย น่ากลัวชิป โอ้โห กูบัฟก่อนละ เออเข้าโซน ฮิว ไม่ได้ละ มีแววว่าจะเละ เปิดก่อนเลย เฮ้ย อืมเรียบร้อยแม่งเข้า cutscene โอ้ my god สวัสดีครับพี่ พี่เป็นใครครับ
You would defile this sacred place with this horror.
เจ้า เจ้าต่อต้านข้า
With your very own hand.
ด้วยมือของเจ้าเองเลยอย่างนั้นหรือ
Monster.
ไอ้สัตว์ประหลาด
Does your blasphemy know no bounds?
จ้าบ้ามาก <laughs> เยี่ยม
If only it were that easy.
เวนนะ เข้ามา
Brother,
พี่น้อง เอ๋ย
we have a guest.
ดูท่าจะมีแขกนะ
Another sinner.
เจ้าคนบาปลายต่อมาลายต่อไป <sighs> กูบาปแค่ในบัฟเฟมัสก็พอละ มึงเข้ามา อะไรอ่ะ อ๋อเราก็เรียกมาเนี่ย ใช้นี่ก่อน มา มาอ๋อ มา ฮึบ อืม อ๋อ โอ้ยเหี้ยเกือบ Come on แล้วกูไปตีโล่มันอ๋อ อ๋อ อ๋อ ตายนะ อ๋อ อ๋อ มา ทำอะไร โอ้ทานอีกแล้ว อ๋อ ไม่ ได้ มา มา โอ้ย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  เออหิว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  หิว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  เออ แล้วกูหิวอัดตรงนี้เลยยังไงล่ะ เฮ้ยแม่งเฮ้ยมีเฟสสองไอ้บ้าเอ้ย ทำอะไร ไม่ เออ
Pain.
ความเจ็บปวด
Not so satisfying when you're on the receiving end.
ไม่ทำให้ ข้าพอใจ แล้วมึงเป็นอะไรโรคจิตเหรอ
Now you will know darkness, brother.
ตอนนี้แกได้รู้ความมืดของข้าแล้วพี่น้องอ่า อะไรวะเนี่ย อิสรภาพเลอ มึงเรียก ความอุบาทนั่นว่าอิสรภาพเหรอ อ้าว กูว่าไม่ไม่ work แล้ว แล้วแล้วกูหมดแล้วไง อ๋อ หมดทุกอย่างละ โคตรบิดเบี้ยวอ่ะ เอ้ย มึงบิดเบี้ยวเกิน อืมอืมอืม มาเลย มาเลยมาเลย ออกมา โอเค อืม มาเลย เออมาเลยมา อ๋อแม่งโดนได้ เฮ้ย มาอ๋อไม่ไม่ได้เหรอวะ เออ ฮึบ อุ้ยแรง ทำอะไรอีกอะ ไล่มนไงแล้วเจอดาบทองกู ลูดไง ทำอะไรอีกอะ แล้วมึงเจอกูไล่มนอีกรอบหนึ่ง มาครับมาฮะมาฮะมาฮะ เฮ้ยอะไรอะโอ๊ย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 มึงก็โอ๊ย เงาสุดเลยดิฮะ เรียบร้อยครับ มามาตายซะ จบยังจบยัง ฮะ ฮะฮะ เวน เนี่ยเหรอ นี่เลือกคนเดียวนะ
See it in their eyes.
เห็นด้วยตาของตัวเองแล้วดิไม่ใช่เหรอ
Be quiet.
เงียบนะ
You can strut around in your grand
ตอนนี้ตัวเจ้ากำลังสับสนด้วยเสียงของข้า
imperious
เจ้ากำลังสับสนถึงโชคชะตาที่เอ่อ
oh so
โชคชะตาที่สั่นไหวของเจ้าอยู่
And you can maim and murder anyone our little black heart desires.
ตอนนี้หัวใจของเจ้าเป็นสีดำสนิท
I said be quiet!
บอกเลยไงว่าให้เงียบ
But you're only embarrassing yourself.
แต่เจ้าก็ยัง น่าอับอาย
Like some talentless
เหมือนกับไอ้พวกเด็กน้อยที่ไม่ได้ของ
child mummer. They don't respect you
พวกมันไม่ได้เคารพเจ้าเลยด้วยซ้ำ
or fear you,
หรือว่ากลัวเจ้าเลย
no matter what you do to them.
ไม่ว่าเจ้าจะทำอะไรกับมัน
They all see clearly through your pathetic facade, the powerless,
พวกมันคิดแต่ ว่าแกมันน่าสมเพช ไม่มีพลัง
hypocritical
เป็นไอ้ขี้ขลาด
coward you truly
นั่นแหละคือตัวแก
are. Enough!
พอได้แล้ว
Sweet brother,
โอ้พี่น้องที่รัก น้อง บี้ที่รัก
you should get some rest.
พักผ่อนเถิด เรียบร้อยครับโดนล้างสมอง Easy Embrace ว่ะอันใหม่ว่ะ มาครับ อันดับแรกก็ ออกไปจากที่นี่ก่อน ฮะ เอ๊ะ
Byron.
ไบรอน
Byron.
ไบรอน
Hmm?
หืม
You passed out for a moment.
เธอเผลอหลับไปนะ
<sighs>
อ๋อ
Oh,
โทษทีนะ
sorry. That
ไอ้พวกสารชั่วนั้น
bastard Tancred got a bit carried away during our last chat, but it's for what he's done to you that I'm gonna kill him.
ทำให้พวกเรา พูดอะไรไม่ ได้เลย วันทำกับเธอแบบนั้นจะจะฆ่ามัน
Oh, forget about that.
ช่างมันเถอะ
Do you regret it?
เสียใจไหม
Regret what?
เสียใจเรื่องอะไร
Us.
เรื่องพวกเรา
Oh, not for a single second.
ไม่ ไม่เคยเลยสัก วิเดียว
I wouldn't
ฉัน ไม่เคยเปลี่ยนไป
change a thing.
เลย
Not even the capture and the torture.
แม้จะโดนจับและโดนทรมานเนี่ยเหรอ
Uh, aye.
<laughs>
All right,
เออ ก็จริง
maybe that.
บางทีนะ <laughs> โอ้พระเจ้า พวกนั้นคือสองคนนี้เหรอ อ๋อ แต่ว่า เหมือนจะหลุดไปกันแล้วนะทั้งคู่เลย โอ้โห โดนทรมานแบบนั้นเหรอนะ สารชั่ว แล้ว อะไรวะเนี่ยทำไมมันมีสองข้างอะ เลือกเลือกฉันได้ด้วยเลย โอ้ สัญญาณที่สี่ป่ะ เหลืออันสุดท้ายแล้วถ้าก็ นี่ไงล่ะ Well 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 looks like this is a final beacon ขอทำการทำลายล้างเลยนะครับ ทำไมหน้าตา ไป ฮึบ อืม เรียบร้อยครับ ไอเทม หนังสือเหรอ Map of the Abbey Hollow Sister มี Hollow Brother มี Hollow Sister ด้วยเหรอ เออเว้ย เดี๋ยวเชื่อว่ะเอาครับ แล้วเราก็มาถึงสถานที่ล้าง beacon สัญญาณนะครับ น่าจะสุดท้ายแล้วปะ สัญญาณจะสุดท้ายแล้วครับทุกคน โอ้โห อันนี้คือไม่ต้องเดากันนะ ผมว่า ผมว่าใช่ว่ะ แล้วจะรออะไรอยู่เล่า เอ่อ เดี๋ยวเซตของก่อน อันนี้ไม่ใช้ Holy ไม่เอา มี mana mana ก็ เราใส่ poison นะ ไม่มี poison นี่หว่า งั้นต้องเอา Wither มาตัดเลือดบวกกับอาวุธของเรา นะครับ เดี๋ยวได้รอช้าทุกคน let's go ฮึ ข้า ทศเอ้ยไม่ใช่ข้าอัศวินทองคำโอ้โห มันมีสีที่แบบว่ามันแบบว่ามันเหมือนสีทองอะฮะอันไม่ไอจาก part ที่แล้วรู้สึกมันจะมีสีหนึ่งที่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ทองนะฮะ นี่เนี่ยสีที่ผมใช้อยู่ตอนเนี้ย
Aberrant child.
คือ เหมือนกับเกราะของนางเลยฮะ
You will know peace.
เจ้าเด็กเอ๋ย เจ้าจะได้รู้ถึงความสงบโอ้เหรอ ไอ้นี่ที่อยู่ในนิมิตนี่ไอ้ที่อ่านจากไอ้วิญญาณโลกหลังความตาย Judge Cleric The Radiant Sentinel นี่ไงผู้คุ้มกัน เฮ้ยผู้คุ้มกันหนอ แล้วไงอะ อย่าให้ผมต้องเอาจริงกับคุณเลยจริงๆอย่าให้ผมต้องเอาจริงกับคุณเลยจริงๆคุณมันน่าเบื่อนะ เฮ้ยบัฟแล้วกูกำลังบัฟอยู่ไหมล่ะ แล้วก็อืมดาบวิทเอ็นฮึบ ฮึบ มามาแล้วก็แรงกว่าเดิมไงโอ้โห แล้วมานี่ไปไหนทำอะไรอ่ะ คุณคุณ โหบัฟเหรอมามาดิ อ่ะ มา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  เฮ้ย หา อะไรอ่ะ อุ้ย อย่าให้ผมต้องเอาจริงกับอุ้ยเฮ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 ียอะไรอ่ะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เฮ้ย พลังหมดแล้วพลังของดาบหมดแล้ว เออ โอ้ ทำอะไรอะ อะไรอะไรงั้นเราเอาบ้างพลังศักดิ์สิทธิ์สายฟ้า เออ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  ทำอะไร หยุดก่อน เฮ้ยโอ้โหรู้ได้ยังไงก่อนมิกสุดยอด เออ เออ phase สองสินะ แม่งเลย แล้วดนตรีเหมือนกับบอสแบบบอสแบบ end credit แล้วอะชัยชนะมาดนตรีมา ฮะ อุ้ยเกือบเกือบเผลอกด skip แล้ว พระเอกเรายังรู้เลยว่ามันไม่จบแค่นี้ ดูมันขำ
I will
ข้าจะฉีก
incinerate your soul with holy fire for this abomination.
วิญญาณของเจ้า ด้วยพลังไฟศักดิ์สิทธิ์ของข้า อ๋อ กูเบียวอะไรมาฮะ
Lowly blasphemer!
ไอ้ พวกบุญต่ำอ๋อโอเค That's right I am เฮ้ย อ้า อ๋อเฮ้ย โอ้ แรงอ่ะ โอ้ไม่อะไรอ่ะ ทำอะไร โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันบีบกลับเข้ามาปะ เฮ้ยอือเฮ้ยท่าเดิมแต่เปลี่ยนเป็นแต่เปลี่ยนธาตุ ท่าเดิมแต่เปลี่ยนธาตุอันนี้ไม่ได้มามา มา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  อุ้ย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 โอ้ นี่ไงนี่ไงโอ้โอ้ แล้วข้าเกิดอ๋อเฮ้ยเดี๋ยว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 เพิ่งเกิดเองเพิ่งเกิดเองอ่ะ เพิ่งเกิดเองอ่ะเฮ้ยเฮ้ยทำไมโหดร้ายจังอ่ะ โอ้ต้องใช้สองอันละ ฮะ อ้าว แม่งเลย มาดิ อ่า มา โอ้ยเพิ่งใช้แม่งโอ้ยแม่งไม่หยุดเลย มาโอ้เฮ้ยหรือว่าจะตายวะหรือว่าจะตายเหรอเราจะตายเหรอ โอ้ โอ้เดาทางหนังไม่ออกเลย อ้า อ้าว ไม่ คำ เออมามามา ฮึบ ข้าไม่ได้อยากทำแบบนี้เลย แต่เจ้าบังคับข้า พลังสายฟ้า ขั้นสูงสุด หามันลุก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 โอ๊ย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 เออหามันลุกหามันลุกอย่าหยุดลุกหามันลุก ถ้าทำให้ข้าต้องเอาจริงนะ แล้วหลังจากนี้ ไปขอ ไปขอโทษในนรก เออ อ้า ฮ่า เฮ้อ Judgment without purpose นะครับไร้ซึ่งเป้าหมาย โอเคพออ่ามันจบแล้ว เฮ้ยโตนโตนทวนทอนชาลิก เรียบร้อยสินะ เปิดได้เว้ย Let's go ไหน อันนี้ใครวะ เอ้า ยังไม่ตายเลย ว้ามาอยู่ในกรงนี้เฉย ทางนั้นก็อุ้ย มี มีนี่ด้วยครับ
Make your cut, Ermengarde.
โอ้ย รีบพูดเถอะ เชือดดาบ เอาดาบขึ้นมา เอาเฮ้ย Embrand the Just Cleric The Radiant Sentinel เอาได้ของไปซื้อในกับลุงคนตายนะครับ แล้วก็ขออนุญาตดับบีคอนอันนี้นะ อ๋อ นี่คือผู้หญิงคนนั้นนี่หว่า ที่เราสู้ด้วย แต่ล้างบีคอนแต่ละจุดนี่คือนานอยู่นะ แบบว่าใช้ใช้ cutscene แบบว่า เนี่ยกว่าจะดึงตะเกียง กว่าจะปล่อยผีเสื้อเอาจากตะเกียงมาดับบีคอน สักทีหนึ่ง โอ้ ไม่ชอบเลยนักรบนักรบกูพุงย้อยเลยไอ้บ้าเอ้ย ลุงนี้น่าจะแบบบิวอัพร่างกายให้มันดีกว่านี้จะได้เข้ากับชุดด้วย อันนี้เหมือนกับนักรบนักรบแบบเพิ่งเกษียณอะแต่แบบยังเกษียณไม่ได้กลับมาทำงานต่อ ยังใส่ชุดเกราะได้นี่ถือว่าบุญแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ย ยังเหลือตรงนู้นดีกว่า โอเคเลย เรียบร้อยครับ เจ้าดูเหนื่อยนะ